สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดห้วยเสียงหำครับพี่น้อง นี่ครับผมมื้อนี้เอาเบ็ดเบอร์หน่อยมาใส่คาแบบมีปลาแบบว่า รถปลาหลาดพี่น้อง หลังจาก เคยใส่ไปแล้วมันถือครับพี่น้องก็เลยว่ามื้อนี้ สิมาจัดโดยเบ็ดเบอร์หน่อยลองเบิ่งครับว่า สิเป็นจังไดเนาะครับพี่น้องกับเหยื่อใส่เดือนเฮาคือเก่านี่ล่ะมื้อนี้ เดี๋ยวไปลุยกันครับผม ไปกันเลยครับ พี่น้อง ก้อนเมฆก้อนนี้ ก้อนใหญ่เลยเนี่ย ปกติเมฆก่อตัวเสียมสิมีฝนครับพี่น้อง ก้อนใหญ่อยู่ ทางบุญเขาเจ้าไล่ปลาครับพี่น้อง ไล่ปลากลางม่องกลางด่าง ไปเอาไปใส่เบ็ดกันครับบัดนี้ ครับผมใส่เบ็ดแบบ ปักแบบเบ็ดปลารดครับพี่น้องบัดนี้ เอาลองมาเบิ่ง ใส่เบอร์หน่อยลองเบิ่งครับ ธรรมชาติของปลาหลาดมันสิออกหากินตอนกลางคืนครับพี่น้อง ตอนกลางคืนน้ำสิตื่นๆ เบิ่งกันครับ ว่าเขาสิได้โตมันบ่ ลาปลาหลาดครับมันนี่ นี่ครับผมใส่เหยื่อแบบว่า ให้มันกินพอดีคำเลย วางลงไปครับ ปักหลัก เรียบร้อยครับ ผมจะใส่ไกลๆกันเลยครับพี่น้องผมจะ ลาประหลาดโดยเฉพาะใส่บางนี่หลังหนึ่ง ต้องล่าโตมันให้ได้ครับพี่น้องนี่ ล่าให้ได้ครับพี่น้องล่าให้ได้ มาครับผมหลานำกัน คล้ายๆฝนจะมาได้อพี่น้อง ฝนจะมาแล้วพี่น้อง นี่ครับผม คล้ายๆ ฝนจะมาแล้ว เดี๋ยวผมสิฟ้าวใส่เบ็ดก่อน มืดครึ้มเลย <laughs> นี่ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับพี่น้อง นี่ครับผม จังจากเฮาใส่เบ็ดล่าปลาหลาดนำกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าตอนเช้านี่เฮาสิได้ปลาหลาดจักโตวะ มื้อนี้พาพี่น้องมาล่าปลาหลาด ปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงอะนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเช้านี้มาลุ้นนำกัน หลังจากใส่ไว้เมื่อวานเนาะ คือฝนสิตก สุดท้ายก็บ่ตกครับพี่น้อง โอ้ ฟ้าวใส่ว่าซั่น ครึ้มมา โอ้ย ลมมาไปอาดลาดครับ เมฆก้อนใหญ่ๆ เสียไปใส่บุ อ่ะครับ ไปลุ้นเบ็ดกัน กับสมุนครับพี่น้อง นี่สมุน เร็วๆๆๆ นะ อย่าหยอกกัน อย่าหยอกกัน อ่ะฮะ มาเร็ว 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 โอ้ <laughs> มาสามเลย อย่าหยอกกัน อย่าหยอกกัน อ่ะ เราไปลุ้นเบ็ดไป โอนครับ ให้เฮ็ดในกัน เฮ็ดในกันแล้วเนาะ อย่าหยอกกัน อย่าหยอกกัน หลังแรกใส่ไว้นี่พี่น้อง ปกติเสามันสิติงเด้ครับพี่น้อง คันมันถืก บ่ติงมันก็สิแบบพันๆ หญ้า เดี๋ยวเก็บก่อนครับ บ่ถืกตั้งกัน นี่ครับผมใส่ไว้ใกล้ๆ กันเลย หอมนี่มันมักสิมีครับพี่น้อง ใส่ไว้ 30 หลังนี่มั้งครับ 30 กว่าหลัง หลังจากมื้อนั้นใส่แล้วมันถืกครับพี่น้อง เรียกว่ามันน่าสิมีพวกปลาปากน้อย ก็อาจสิบ่หลายปานใดดอกครับ คันหนองมันเป็นแบบพวกมีโขดหินน่ะ มันสิหลาย สิมีปลาพวกนี้หลาย นี่บ่ถืกครับ มากับสมุนคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เบ็ดเฮาคือเงียบแต่ละพี่น้อง บ่ถืกครับ บ่ถืกพี่น้อง หล่อน <laughs> หลังนี้ หลังนี้มีของครับพี่น้องมีของมีของ สิได้ประหลาดหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งใจมาใส่โดยเฉพาะเลยครับ หลาดปลากระทิง โอ้ เอาละครับพี่น้อง โอ้ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับผม โอ้โห เบิ่งครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว แต้มแรก ตัวนี้อ้วนพี่เลย เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง สมุนกันมาเฝ้า ใส่เบ็ดประหลาดล่องเบิ่งครับ ประหลาด นั่งเงียบ ปลายังล่ะครับถือมอง คุยลาม งานฝนจิตตกนะครับเมื่อวาน <laughs> เนี่ยยังหลายอยู่เนาะขนาดใส่ คนใส่ดูอยู่ <laughs> มันก็ถือดีอยู่มันถือบ่เอ้ยมันถือบ่ดีปานใด ปลา เบ็ด
เฝ้าบัด แม่งหาที่มองกู เฝ้าเรื่อง
ปลาเบ็ดผมก็กินบ่ดีปานใด โอ้ย กินบ่ดีปานใดตัวนี้พี่น้อง พี่น้องหลังนี้ถืออีกแล้วครับผม หลังนี้ถืออีกแล้วนี่นี่นี่ ถืออีกแล้วโอ้ย ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดพี่น้องทีเด็ด ขวางขวาง โอ้ย โยนขึ้นครับ โอ้นี่ครับผม แต้มที่สองพี่น้องล้างนี่กระถือด้วยครับพี่น้องพุ่น เห็นครับผม ถือนี่พันยาอยู่นี่ งั้นเดี๋ยวต้องดึงเอาก่อน โอ้โหพี่น้อง ของยา นะครับ อุ้ยอุ๊บอ่ะ <laughs> โยนขึ้นไปเลย นี่ครับผม โอ้ง่ายอีกแล้วครับ เด็ดเด็ดครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอด นี่แหละครับผม ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องปลาหลาด ปลาหลาดหรือกระทิง กระทิงถือว่ารุ่นเนี่ยพวกรุ่นเนี่ยใหญ่ครับพี่น้อง เด็ดเด็ดอีกแล้ว ปานงูเลย นี่ครับผมผลงาน หลังจากยามเบ็ดแล้วล่ะครับพี่น้อง ผลงานกระทิงเฮาพี่น้อง นี่คือกระทิงครับพี่น้อง กระทิงหรือว่าปลากระทิง นี่ครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ผมมันสีมีหนามนำเลยครับพี่น้องหนาม เห็นไหมครับหนามอยู่หลังมันนะครับ ปากเจ็บคืออย่างนี้ครับมันบ่ใส่ถุงมือนะครับพี่น้อง หายากเป็นปลาราคาสูงอยู่เลยครับนี่ ทองลายปานงู นี่คือลักษณะของปลากระทิง ปลากระทิงหรือว่าปลาหลาดนี่ครับผมหัวก็เป็นคล้ายๆพวกปลารดครับพี่น้อง ปลารดปลาไหลประมาณนี้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ถือว่าใส่สวย เก่งตึง <laughs> นี่ครับพี่น้องเบ็ด มันนี่ผ้ามาล่ากระทิงครับพี่น้องล่าปลากระทิงหรือว่าปลาหลาดนี่แหละครับผมนี่ ได้3ตัว โอ้กับตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ปลาหลาดก็สิ ครับรุ่นกำลังแสบเลย แต่ว่าผมว่าสิเอา ไปเลี้ยงล่องมึงครับสิไปปล่อยไว้น้องหลังบ้าน เพราะว่า อยากให้มันมีปลาแบบหลากหลายนะครับพี่น้องเพราะว่าปลาหลาดเนี่ยมันหายาก ลองมึงว่าตัวใดมันสิบ่ตายมันมี2ตัวที่ กินบ่เลิกสิพอได้ ถ้าปล่อยได้ก็สิเอาเลี้ยงไว้ครับพี่น้อง ให้มันขยายพันธุ์ ให้มันแพร่พันธุ์ อนาคตมันสิหากินยากครับพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาล่ากระทิงครับพี่น้อง ก็ได้สามตัวใหญ่ๆ งามๆ หลังจากก่อนหน้านี้ผมมาใส่แล้วมันได้แบบถืกไปสองตัวเนาะ ดูตัวหนึ่งพี่ คาพี่เลยพี่น้อง ยาว <laughs> อ่ะ มื้อนี้ก็ได้การอยู่ครับพี่น้อง กับเบ็ด 30 หลังเฮา กะปลาก็ถือว่า มันกินแต่เลาะหอมเลาะทางนี้ครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งนะ ขยับไปออกไปเนี่ยก็บ่กินครับ มันขึ้นเป็นหอมว่าปลาเนี่ย เดี๋ยวสิลองหาหม่องใส่ไปหอมฝั่งทางอื่นลองเบิ่งว่ามันสิมีกินบ่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งเนาะครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ